สวัสดีที่นี่Banna Garage นะครับ อันนี้มี Forza 350 นะครับปี 2022 ไปติดตั้งสปริง โช้คหน้าของ Ohlins นะแล้วก็ติดตั้งโช้คหลังมาครบชุดเลยนะ เป็นตลาดนัดมอเตอร์ไซค์นะเท่าที่มาลองดู นะครับ ผมรู้สึกว่ามันแข็งทั้งหน้าทั้งหลังนะถามเจ้าของเจ้าของก็บอกว่าขี่แล้วรู้สึกแข็งมันไม่ฟินมันไม่นุ่มนะซึ่งสไตล์ Ohlins แล้วเนี่ยมันต้องนุ่มก่อนนะครับ ความรู้สึกแรกที่ เราได้สัมผัสก็คือความนุ่มนวลนะครับ อันนี้มันไม่มีความนุ่มเลย ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราแก้ไขทำทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นโช้คที่เราทำการถอดออกมานะฮะ อันนี้น้ำมันที่เราเทออกมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าน้ำมันเป็นสีแดงนะฮะก็คือ โช้คตัวนี้ไม่ได้ถูกทำความสะอาดนะครับ มาถึงก็ เทน้ำมันลงไปเลยนะครับ ดูแล้วก็ อาจจะเป็นน้ำมันของ Ohlins นั่นแหละนะก็โอเคอยู่แหละไม่น่าจะเลวร้ายเพียงแต่ว่า เราติดตั้งของ Ohlins ทั้งชุดเข้าไปเนี่ยมันก็ควรที่จะเป็นสีเหลืองนวลใช่ไหมเทออกมาไม่ควรจะเป็นแดงนะแล้วก็ฝาตัวเนี้ย นะครับหลวมมาเลยนะครับหลวมมาเลยไม่ได้ไขให้แน่นนะ แล้วก็ตัว preload นะครับตัวปรับค่า preload นะครับที่ฝา top cap โช้คด้านหน้า ไม่ได้ถูกปรับใดๆเลยนะครับโช้คหลังก็เช่นกันนะไม่ได้ถูกปรับใดๆเลยคนขี่ก็รูปร่างค่อนข้างใหญ่มันไม่น่าจะใช่ <laughs> ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำการเซตใหม่นะครับก็ใช้น้ำมันที่เหลือมานะฮะเซตใหม่ สปริงก็ใช้เป็น50แล้วกันนะก็จะเหมาะกับการขี่ในเมืองนะครับขี่ในเมืองก็จะเป็นสปริง ที่มีความนุ่มนวลนะ setting เรียบร้อยตรงนี้ฝาก็ต้องล็อกให้แน่นนะครับถ้าเราล็อกไม่แน่นเนี่ยโอกาส ที่ขี่อยู่แล้วมันจะถอนคลายอะไรเงี้ยมันก็ได้นะใช่ไหมเราซื้อ Ohlins เราก็อยากจะได้อุปกรณ์ครบๆถูกไหมถ้าขี่ไปแล้ว top ฝาปิดทั้งบน top cap มันหายเนี่ยก็ไม่ใช่ Ohlins แล้วนะไขให้มันแน่นนะ ไว้นี่มาตอนแรกมาไม่ได้ไขเลยนะมือออกมาได้เลยใช้มือคลายเกลียวได้เลยนะเป็นเรื่องที่ Amazing มากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมตัวแทนจำหน่ายต้องเข้ารับการ training นะครับ ที่ shop หนึ่งของผมนะจะเล่าให้ฟัง ก็ ผมขายผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly ใช่ไหมทีแรกก็ ขอ สนับสนุนอุปกรณ์น้ำยา ล้างหัวฉีดนะเขาไม่ให้เพราะว่าผมยังไม่ได้ training ที่แรกผมก็ ไม่เข้าใจไงทำไมถึงให้ไม่ได้นะพอได้รับการ training แล้วเขาก็มาให้แหละนะก็คือการที่เราจะทำอะไรในนามของบริษัทเขาอะถ้าเรา ทำแบบไม่มีความรู้ใช่ไหมผลิตภัณฑ์เขาก็จะเสียชื่อนะครับก็ต้องยอมเข้าใจเขาถึงแม้ว่าผมจะทำได้ทำเป็นอยู่แล้วก็ตามแต่ได้รับการ training มามันก็จะดีกว่านะฮะ ร้านค้าที่ได้รับการ training มานะก็จะมี Certificate นะ Authority นะครับ Certificate of Authority Dealer นะครับโช้คที่เรา setting ใหม่นะครับเปลี่ยนน้ำมันใหม่เลยติดตั้งสปริงนะครับ ไขฝา top cap นะครับ ตามค่ามาตรฐานของ Ohlins นะครับก็นำมาติดตั้งใส่รถ ทำการไข torque น็อตแผงคอนะครับเบอร์ 14 ตัวนี้น็อตนี่ได้รับความเสียหายมานะครับไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรยิงมาไม่ควรนะฮะไม่ควรจะเป็นรุนแรงอะไร over torque นะครับ เราต้องเอาไปแต่งเกลียวแต่ง อะไรใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราติดตั้งล้อ นะครับแล้วก็ไข torque แล้วเดี๋ยวไปดูโช้คหลังต่อนะครับ ครับมาดูต่อที่โช้คหลังนะครับของ Ohlins นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้คของ Forza ตรงรุ่นนะครับ จะมีความสามารถในการปรับ Rebound Compression แล้วก็ค่า Preload ได้นะครับ ตัวนี้ ติดตั้งมาแบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ Preload ก็ผิดนะครับ Rebound Compression อันนี้ก็ว่าไม่ได้แล้วแต่ความชอบ นะครับ เจ้าของขี่แล้วไม่ชอบนะครับไม่ชอบก็มา setting ใหม่ นะครับ แต่ถ้าติดตั้งของที่นี่ไปนะครับทาง Banna Garage ก็จะได้รับการปรับเสร็จตามมาตรฐานของโรงงาน Ohlins นะครับค่าที่ได้จะเป็นค่าที่ถูกต้องนะครับสามารถขับขี่ได้ ทันทีโดยที่ไม่ต้องไป run-in นะครับโช้คไม่มีการ run-in นะครับ ออกจากร้านนี่คือต้องเซ็ตสมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวเราไป set sag นะครับ set sag กับเจ้าของนะครับ ดีขึ้นยัง
ครับ
เมื่อกี้นี้แข็งๆเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยนุ่มละมันต้องนุ่มอย่างนี้ Ohlins อ่ะ
มันต้องแบบ